ซีรีส์บ้านเล็กในป่าใหญ่ เล่มที่ 4 บ้านเล็กริมห้วย บทที่ 2 บ้านใต้ดิน เช้าตรู่วันรุ่งขึ้น พ่อช่วยมิสเตอร์แฮนสันถอดโครงและประทุนเกวียนไปสวมบนเกวียนของมิสเตอร์แฮนสัน จากนั้นจึงช่วยขนข้าวของทุกอย่างออกมาจากบ้านใต้โพรงดินขึ้นมาที่ตลิ่ง แล้วบรรทุกของเหล่านั้นไว้ในเกวียนประทุน มิสเตอร์แฮนสันอาสาช่วยพ่อขนของจากเกวียนเข้าไปไว้ในบ้าน แต่แม่พูดว่า ไม่ต้องหรอกค่ะ ชาร์ล เดี๋ยวเราค่อยขนของเข้าบ้านตอนที่คุณกลับมาแล้วดีกว่า ด้วยเหตุนี้ พ่อจึงเทียมเพชรและแพตตี้เข้ากับเกวียนของมิสเตอร์แฮนสันโดยผูกบาร์นี่ไว้หลังเกวียน ก่อนจะขับเข้าไปในเมืองพร้อมกัน ลอร่ามองตามเพชรแพตตี้และบาร์นี่ที่วิ่งจากไป เธอรู้สึกจุกที่ลำคอ และน้ำตารื้นขึ้นมาจนแสบตา เพชรและแพตตี้โก่งคอขึ้น ขนหลังคอและหางกวัดแกว่งไปมาตามสายลม พวกมันวิ่งจากไปอย่างร่าเริง โดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่าจะไม่ได้กลับมาอีก ห้วยส่งเสียงร้องอยู่ตามลำพังใต้ดงต้นหลิว ขณะที่สายลมอ่อนพัดใบหญ้าบนตลิ่งให้โน้มเอนลงไป แสงอาทิตย์ส่องสว่าง พื้นที่รอบๆเกวียนกว้าง สะอาดสะอ้าน ดูน่าสำรวจ สิ่งแรกที่ต้องทำคือ ปลดเชือกแจ็คออกจากล้อเกวียน หมาทั้งสองของมิสเตอร์แฮนสันไม่อยู่แล้ว แจ็คจึงวิ่งเล่นแถวนี้ได้อย่างเต็มที่ มันดีใจมากจนกระโจนใส่ลอร่าและเลียหน้าเธอ ทำให้เธอล้มก้นจ้ำเบ้า แล้วแจ็คก็วิ่งไปตามทางเดิน ลอร่าวิ่งตามมันไปด้วย แม่อุ้มแครี่ขึ้นมาแล้วพูดว่า มาเถอะจ้ะแมรี่ เราไปดูบ้านในโพรงดินกัน แจ็คไปถึงประตูก่อน ประตูนั้นเปิดอยู่ มันมองเข้าไปข้างใน จากนั้นก็ยืนรอลอร่า มีเถาวัลย์สีเขียวขึ้นอยู่บนตลิ่งรอบประตูบ้าน ซึ่งบนเถาวัลย์มีดอกไม้อยู่เต็มไปหมด ทั้งสีแดง สีฟ้า สีม่วง สีชมพูกุหลาบ สีขาว และดอกไม้ลายๆทั้งหมดนี้บานสะพรั่ง จนถึงกรวยดอก ราวกับพวกมันร้องเพลงปลุกใจยามรุ่งอรุณอยู่เสียอย่างไรอย่างนั้น พวกมันคือดอก Morning Glory ลอร่าลอดใต้หมู่มวลดอกไม้ประสานเสียงเหล่านี้ เข้าไปในบ้าน ซึ่งเป็นห้องเดี่ยวสีขาว ผนังดินเรียบและทาปูนขาวจนทั่ว พื้นบ้านเรียบและแข็ง เมื่อแม่กับแมรี่มายืนที่ทางเข้าประตู ไฟก็มืดลง มีหน้าต่างกระดาษไขบานเล็กๆอยู่ข้างประตู แต่กำแพงรอบๆหนาเสียจนแสงสว่างจากหน้าต่างส่องลอดมาถึงแค่บริเวณใกล้ๆหน้าต่างเท่านั้น ผนังข้างหน้าทำจากแผ่นหญ้าหนา มิสเตอร์แฮนสันขุดโพรงนี้ขึ้นมาเป็นบ้าน แล้วจากนั้นก็ตัดแผ่นหญ้าจากในทุ่งหญ้ามาวางซ้อนกัน ก่อเป็นผนังด้านหน้า มันเป็นผนังที่ดีและหนา ไม่มีรอยแยกเลย ลมหนาวไม่สามารถเล็ดลอดเข้ามาในผนังนี้ได้แน่นอน แม่รู้สึกพึงพอใจมาก จึงเอ่ยขึ้น ถึงจะเล็ก แต่ดูสะอาดน่าอยู่นะ จากนั้นก็มองขึ้นไปบนเพดาน แล้วพูดว่า ดูนี่สิสาวๆ เพดานบ้านทำจากหญ้าแห้งวางทับอยู่บนกิ่งก้านของต้นหลิวที่สานอยู่ เห็นหญ้าแห้งโผล่มาบ้างประปราย เอ้า แม่ร้อง ทุกคนกลับขึ้นมาตามทางเดิน แล้วยืนอยู่บนหลังคาบ้าน ไม่มีใครเดาได้แน่ว่าตรงนี้เป็นหลังคา เพราะมีหญ้าขึ้นอยู่เต็มไปหมด และยังพลิ้วไหวไปมาตามสายลม เหมือนหญ้าต้นอื่นๆบนตลิ่งข้างห้วยอีกด้วย ตายจริง แม่อุทาน ทุกคนคงเดินเหยียบบ้านเรา โดยที่ไม่รู้เลยว่ามีบ้านอยู่ที่นี่ ทว่าลอร่าเหลือบเห็นอะไรบางอย่าง เธอโน้มตัวลงไปใช้มือแหวกกอหญ้าออก แล้วร้องขึ้น ฉันเจอช่องปล่อยควันเตาด้วยแหละ ดูนี่สิแมรี่ ดูสิ แม่และแมรี่หยุดดู แครี่ก็ชะโงกจากอ้อมแขนแม่มาดูด้วย ส่วนแจ็คก็ดันตัวเข้ามาเพื่อดูบ้าง จากตรงนี้มองทะลุเห็นไปถึงห้องทาปูนขาวใต้พื้นหญ้า ทุกคนยืนมองจนกระทั่งแม่พูดขึ้น เราจะทำความสะอาดบ้านกันก่อนที่พ่อจะกลับมา แมรี่ ลอร่า ไปเอาถังน้ำมาหน่อยสิจ๊ะ แมรี่หิ้วถังน้ำใบใหญ่ ส่วนลอร่าหิ้วใบเล็ก เดินกลับลงไปตามทางเดิน ส่วนแจ็ควิ่งนำหน้ามาหยุดยืนอยู่หน้าประตู แม่เจอไม้กวาดต้นหลิวตรงมุมห้อง จึงนำมาบรรจงปัดกวาดตามกำแพงบ้าน แมรี่คอยเฝ้าแครี่ไม่ให้ตกลงไปในห้วย และลอร่าก็หิ้วถังน้ำใบเล็กไปตักน้ำ เธอโดดเหยงเหยงลงไปตามขั้นบันได จนถึงสะพานเล็กๆที่พาดข้ามห้วย สะพานนั้นเป็นไม้กระดานกว้างๆแผ่นเดียว ปลายไม้อีกข้างทอดไปถึงใต้ต้นหลิวต้นหนึ่ง ต้นหลิวสูงใหญ่กำลังโบกสะบัด ใบบางเรียวตัดกับท้องฟ้า และมีต้นหลิวเล็กๆ ขึ้นจับกลุ่มอยู่รอบๆ ให้ร่มเงาแก่ผืนดินแถวนั้น จนร่มเย็นและปลอดโปร่ง มีทางเดินตัดผ่านไปถึงน้ำพุเล็กๆ ซึ่งมีน้ำเย็นใสสะอาดตกลงไปในสระน้ำขนาดจ้อย แล้วไหลรินลงสู่ลำห้วย ลอร่าตักน้ำใส่ถังใบเล็ก แล้วเดินข้ามสะพานกลางแจ้งกลับมาขึ้นบันได เธอเดินไปไปกลับกลับเพื่อนำน้ำในถังใบเล็ก ไปเทใส่ถังใบใหญ่ ที่วางอยู่บนม้านั่งข้างประตู จากนั้นลอร่าช่วยแม่ขนของทุกอย่างที่เธอถือไว้ลงมาจากเกวียน พวกเขาขนของเข้าบ้านกันเกือบหมดแล้ว พ่อก็เดินเร็วๆลงมาตามทาง พ่อหอบเตาสังกะสีเตาเล็กๆ และปล่องไฟมาสองปล่อง ฟู่ พ่อส่งเสียงพลางวางของลง ดีใจจริงๆ ที่ต้องแบกของพวกนี้มาแค่3 ไมล์ คิดดูสิแคโรไลน์ ที่นี่ห่างจากเมืองไปแค่3 ไมล์เองนะ เดินได้เลยล่ะ นี่แฮนเซนก็กำลังเดินทางไปทางตะวันตกแล้ว ที่นี่เป็นของเราแล้วนะ เธอชอบไหมแคโรไลน์ ฉันชอบนะคะ แม่ตอบ แต่ไม่รู้จะทำยังไงกับที่นอนนี่สิ ไม่อยากปูมันไว้บนพื้นเลย มันทำไมหรอ พ่อถาม เราก็เคยนอนบนพื้นกันมาแล้วนี่ มันไม่เหมือนกันนี่นา แม่แย้ง ฉันไม่ชอบนอนบนพื้นในบ้านนะคะ เอาเถอะ งั้นเดี๋ยวจัดการให้เอง พ่อบอก ฉันจะตัดกิ่งหลิวมารองที่นอนสำหรับคืนนี้แล้วกัน พรุ่งนี้ค่อยไปหาไม้มาทำโครงเตียงสัก2 โครง พ่อหยิบขวานแล้วเดินผิวปากขึ้นทางเดินไป ผ่านด้านบนหลังคาบ้าน แล้วเดินลงจากเนินไปยังห้วย ที่นั่นมีหุบเขาเล็กๆ ซึ่งมีต้นหลิวหนาทึบขึ้นอยู่ริมน้ำ ลอร่าวิ่งตามพ่อไปด้วย ให้หนูช่วยนะคะพ่อ เธอหอบหายใจ หนูช่วยแบกไม้ได้นะ เอาสิ พ่อบอก ขณะก้มลงมองและขยิบตาให้ลอร่า จะมีอะไรดีไปกว่าการได้รับความช่วยเหลือเวลาทำงานใหญ่แบบนี้อีก พ่อมักพูดบ่อยๆว่า ไม่รู้จะทำอะไรสำเร็จได้อย่างไร ถ้าไม่มีลอร่า เธอเป็นคนช่วยสร้างประตูบ้านไม้ซุงในดินแดนของอินเดียนแดง และตอนนี้ก็ยังช่วยแบกกิ่งหลิวที่มีใบติดอยู่มาวางแผ่ไว้ในบ้านด้วย จากนั้นเธอก็ตามพ่อไปที่คอกสัตว์ ผนังทั้ง4ด้านในคอกสัตว์สร้างจากแผ่นหญ้าหนา ส่วนหลังคาทำจากกิ่งหลิวและหญ้าแห้ง ทับด้วยแผ่นหญ้าอีกที หลังคานี้เตี้ยมาก จนศีรษะพ่อแตะถึงเวลาที่พ่อยืนตัวตรง มีรางใส่หญ้าทำจากลำต้นหลิว และวัว2ตัวก็ถูกล่ามอยู่ตรงนั้น ตัวหนึ่งเป็นวัวตัวใหญ่สีเทาเขาสั้น และดวงตาอ่อนโยน อีกตัวหนึ่งตัวเล็กกว่า เขายาวดูน่ากลัว ในตาดุ และมีขนสีน้ำตาลแดงสว่างทั้งตัว สวัสดีไบรท์พ่อเอ่ยทัก แล้วนายล่ะเป็นไงบ้าง พีคเจ้าเพื่อนยาก พ่อหันไปถามวัวตัวใหญ่ พร้อมตบหลังมันเบาๆ ยืนหลบไปก่อนนะ ลอร่า พ่อบอก จนกว่าเราจะรู้ว่าวัวพวกนี้นิสัยยังไง เราจะพามันไปกินน้ำกัน พ่อเอาเชือกคล้องเขาพวกมัน แล้วจูงออกมาจากคอก มันเดินตามพ่อไปช้าๆ ลงจากทางลาดไปยังทางเดินราบที่ทอดตัวเข้าไปในพุ่มกกจนถึงริมห้วย ลอร่าตามไปช้าๆ ขาของพวกมันดูเงอะงะ ตีนใหญ่ๆมีรอยแยกตรงกลาง จมูกก็กว้างและดูลื่นๆ ลอร่ารออยู่นอกคอกสัตว์ ขณะพ่อผูกวัวสองตัวนั้นไว้ที่รางหญ้า แล้วจึงเดินกลับบ้านพร้อมพ่อ พ่อคะ ลอร่าเรียกเสียงเล็กๆ เพชร กับแพตตี้อยากไปฝั่งตะวันตกจริงๆหรอคะ ใช่แล้ว ลอร่า พ่อตอบ โธ่พ่อคะ ลอร่าพูดเสียงสั่น หนูไม่คิดว่า หนูจะชอบพวกวัวมากนักหรอกค่ะ พ่อจับมือเธอไว้ และใช้มือใหญ่ๆนั้นลูบเธอ เรา ต้องทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ ลอร่า อย่าบ่นเลย อะไรที่ต้องทำ ก็ควรทำอย่างเต็มที่และเต็มใจ และสักวัน เราจะมีม้ากันอีกครั้ง เมื่อไหร่คะพ่อ ลอร่าถาม พ่อจึงตอบว่า ตอนที่เราเก็บเกี่ยวข้าวสาลีครั้งแรกเสร็จจ้ะ จากนั้นสองพ่อลูกก็กลับเข้าบ้านในโพรงดิน แม่ดูร่าเริง แมรี่กับแครี่ก็อาบน้ำหวีผมเสร็จเรียบร้อย ทุกอย่างดูเป็นระเบียบไปหมด ที่นอนปูไว้บนกิ่งหลิวไว้เรียบร้อย และอาหารเย็นก็พร้อมแล้ว หลังมื้อเย็น ทุกคนออกมานั่งบนทางเดินหน้าประตู พ่อและแม่ นั่งบนกล่องไม้ แครี่นอนคุกคูอยู่บนตักแม่ แมรี่กับลอร่า นั่งบนทางเดินแข็งๆ ห้อยขาลงไปตรงขอบคมๆ แจ็ค หมุนตัวอยู่3รอบก่อนจะนอนลง วางหัวซบหัวเข่าลอร่า ทุกคน นั่งเงียบๆ พลางทอดสายตาข้ามห้วยพลัมครีก และดงต้นหลิว มองดวงอาทิตย์ที่กำลังลับขอบฟ้า ไกลทางทิศตะวันตก เหนือทุ่งหญ้ากว้างแห่งนี้ ในที่สุดแม่ก็ถอนหายใจ ช่างเงียบสงบซะจริงเชียว แม่พูด คืนนี้คงไม่มีหมาป่า หรือพวกอินเดียนแดงมาหอนอีก ฉันไม่ได้รู้สึกปลอดภัยและผ่อนคลายแบบนี้ มานานจนจำไม่ได้แล้ว พ่อตอบช้าๆว่า เราปลอดภัยแน่นอน ไม่มีอะไรเกิดขึ้นที่นี่หรอก สีสันอันแสนสงบแต่งแต้มรอบขอบฟ้า บรรดาต้นหลิวสูดหายใจ ขณะที่กระแสน้ำก็ส่งเสียงพูดคุยอยู่ในยามโพล้เพล้ พื้นดินเป็นสีเทาเข้ม ท้องฟ้าฉาบสีเทาอ่อน และแสงดาวก็ส่องประกายทะลุออกมาจากความมืดมิด ได้เวลานอนแล้วจ้ะ แม่บอก แล้วนี่ก็เป็นเรื่องแปลกใหม่ทีเดียวล่ะ เพราะเรายังไม่เคยนอนในโพรงดินกันมาก่อนเลย แม่หัวเราะ แล้วพ่อก็หัวเราะเบาๆไปกับแม่ด้วย ลอร่านอนลงบนที่นอน พลางเงี่ยหูฟังเสียงเจ้ยเจ้าของกระแสน้ำและเสียงกระซิบของต้นหลิว เธอคิดว่าอยากนอนข้างนอก ถึงจะต้องได้ยินเสียงหมาป่า ก็ยังดีกว่านอนหลับปลอดภัยอยู่ในบ้านใต้ดินหลังนี้ ฟังจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ